สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำแดงโซดาแบบไม่ต้องคนนะครับ จะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำแข็งก่อนนะครับ เอาละพอเราใส่น้ำแข็งเต็มแก้วแบบนี้แล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะ เปิดโซดา จากนั้นก็เห็นตรงขอบนี้ไหมทุกคนเนี่ยรินโซดาออกให้มันเหลือเท่าขอบตรงนี้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็เทน้ำแดงใส่ลงไปในขวดนะทุกคนมือลื่น เทลงไปให้ มีปริมาณที่ เท่ากับที่เรารินออกนะทุกคนก็คือประมาณเกือบเกือบเต็มนะครับ นี่ประมาณนี้ จากนั้นก็รินใส่ในแก้ว เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ ว่าจะเข้ากันหรือเปล่านี่นะทุกคนเนี่ย แบบไม่ต้องคนเลย มันจะหวานแบบพอดีไม่หวานมาก แล้วก็แบบ ความซ่าของโซดาก็จะทำให้แบบ เฮ้ยสดชื่นนะทุกคน เอาละครับพี่กิตก็ นำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกกับทุกคนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กด Subscribe กิตด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ